สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ แปดสิบเอ็ด ประเด็นพืชเศรษฐกิจที่เราจะนำเสนอเป็นความรู้ก็คือในส่วนของทุเรียน และในส่วนของทุเรียนนั้น ประเด็นที่เป็นคำถามที่อาจจะเป็นข้อสงสัยหรืออาจจะเป็นในลักษณะขอความเห็นขอคำแนะนำนั่นก็คือกรณีทุเรียนซึ่งปีนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสภาพอากาศนั้นเอื้ออำนวยทำให้ ปริมาณการติดผลนั้นค่อนข้างจะมาก หลายสวนอาจจะไม่เป็นไปในลักษณะตรงนี้แต่ว่าส่วนใหญ่ ลักษณะของทุเรียนดอกรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองคือรุ่นแรกจะติดได้ดีและขณะนี้ก็อยู่ในระยะที่ควรจะต้องมีการจัดการก็คือการตัดแต่ง พี่น้องเกษตรกรบางท่านก็ได้รับคำแนะนำมาในหลากหลายอย่างเช่นกรณีว่าช่วงนี้เราปล่อยให้เขาพัฒนาไปก่อนเอาผลไว้ให้มากแล้วก็คุมใบไว้เพื่อป้องกันการแตกใบอ่อนเพราะฝนมันตกอันนี้เป็นเทคนิคในเรื่องของเอ่อประสบการณ์จากพี่น้องเกษตรกรอีกส่วนหนึ่ง ก็มีคำแนะนำว่าเราจะต้องเร่งเก็บเกี่ยวให้เร็วเราจะต้องเร่งคุณภาพเพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบแต่ง และแต่งเนี่ยจะมีสองลักษณะคือแต่งให้พอดีหรือแต่งขาด ซึ่งตรงนี้ ถ้าหากว่าท่านมีความรู้ท่านมีความเข้าใจ ท่านสามารถทำได้ แต่ในทำนองกลับกัน ถ้าเราไม่มีความรู้ความเข้าใจในเทคนิคตรงนี้ และเราไปปฏิบัติตามนั่นคือความเสียหายอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องนำเอาประเด็นสาระวันนี้มาสู่คำตอบในลักษณะที่ว่าการแต่งผลทุเรียนในระยะแรก คำว่าระยะแรกก็คือหลังจากดอกบานมาแล้วประมาณยี่สิบวันโดยประมาณนะครับซึ่งในระยะยี่สิบวันนั้นเราก็อาจจะเห็นภาพว่าผลโตมีผลเล็กมีอยู่ในตำแหน่ง แต่ว่าในส่วนของการที่จะให้ คำแนะนำเราต้องมาดูในหลักการหรือโครงสร้างทางวิชาการกันก่อนว่า เรามีงานศึกษาวิจัยเพื่อหาคำตอบว่าทุเรียนหนึ่งต้นควรจะไว้ผลได้ที่กี่ผล และผลนั้นจะอยู่ที่น้ำหนักเท่าไหร่หรือคุณภาพของผลเป็นอย่างไร และตำแหน่งที่ควรไว้เป็นอย่างไรตรงนี้จึงเป็นหลักการสำคัญที่เราจะต้องทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะครับเรามาดูประเด็นตรงที่ว่า ผลของทุเรียน ผลของทุเรียนนั้น เราต้องเข้าใจว่าพลังงานทั้งหมด ที่จะเกิดขึ้นเพื่อการเจริญเติบโตของผล มาจากไหนมาจากในส่วนของใบก็คือโรงครัวนี่เองที่เป็นผู้ผลิต พลังงานในแป้งเป็นน้ำตาลพลังงาน เอ ที พี แล้วเคลื่อนย้ายมาสู่ที่ผล ทีนี้ในส่วนของโรงครัวที่จะทำงานผลิตตรงนี้เนี่ย ก็ต้องมาดูว่า วัตถุดิบมาจากไหนมาจากน้ำในดินมาจากธาตุอาหารหลักคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมมาจากธาตุอาหารรองคือเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมนะครับ ในส่วนของธาตุอาหารรองมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมมีซัลเฟอร์หรือกำมะถัน ในด้านของสิ่งที่เรารู้ดีกันอยู่ในส่วนหนึ่งนะครับว่าคุณภาพของเนื้อทุเรียนมาจาก ในส่วนไหน ถ้าเป็นขนาด น้ำหนัก ก็มาจากในส่วนของไนโตรเจน เปลือกเนื้อจะใหญ่ ฟอสฟอรัสก็จะเป็นส่วนของการใช้สร้างเมล็ดและก็ควบคุมในส่วนของกลไกโพแทสเซียมก็มาจากแป้งน้ำตาลความหวาน ในส่วนของจุลธาตุก็จะเป็นตัวไปทำให้ธาตุอาหารหลักเหล่านี้ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เคลื่อนย้ายจากด้านล่างขึ้นไปสู่โรงครัว โรงครัวก็จะผลิตเป็นพลังงานป้อนมาที่ผล โรงครัวใหญ่เราก็เลี้ยงผลได้สามผล โรงครัวขนาดเล็กเราก็เลี้ยงผลได้หนึ่งผล เพราะฉะนั้นตัวที่ทำหน้าที่ในการนำพลังงานจากใบมาสู่ผลก็คือบทบาทของแคลเซียมโบรอน นี่คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจเพราะฉะนั้น ในประเด็นความสัมพันธ์ทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราจะกำหนดว่าเราจะแต่งผลอย่างไร เราจะไว้กี่ผล นั่นคือเป้าหมายสุดท้ายแต่ณวันนี้ เรายังต้องกลับมาดูในส่วนของคำตอบก่อนว่า ในทุเรียนหนึ่งต้น เราจะไว้ผลได้กี่ผล เรามีคำตอบในงานพัฒนางานวิจัยตรงนี้แล้วก็ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ยืนยันได้ ในด้านของเทคนิคการจัดการ ผมอธิบายไว้แล้วว่าถ้าคุณภาพใบไม่ดี คืออาจจะมีใบชั้นเดียวเราจะไว้ได้แค่สามผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตร แต่ถ้าคุณภาพใบดีใบสองชั้น เราก็จะไว้ได้สี่ ห้า หกผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตร แต่ถ้าคุณภาพใบดีใบสามชั้นเราจะไว้ได้ถึงเก้าผลหรือไม่เกินสิบผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรเพราะฉะนั้นถ้าเราลองมาดูทรงพุ่มอันนี้ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางหกเมตร ถ้าใบชั้นเดียวก็ได้แค่สามผลสามสิบผล สามผลต่อเมตรหก สอง สิบสอง หก สามสิบแปดผล ถ้าใบชั้นเดียวก็ไว้ได้แค่สิบแปดผล คือยกตัวอย่างเส้นผ่าศูนย์กลางจากชายทรงพุ่มด้านหนึ่งผ่านต้นไปถึงชายทรงพุ่มด้านหนึ่ง หกเมตร ใบชั้นเดียวได้สามผลต่อเมตร เอาหกไปคูณกับสามก็หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปดผล แต่ในทางกลับกัน ถ้าเป็นใบสองชั้นเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มตรงนี้ อยู่ที่ประมาณ หกเมตร คุณภาพใบสองชั้นถือว่าใบสมบูรณ์ดีปานกลาง เราสามารถไว้ได้ถึงห้าผลหรือหกผล ถ้าจำนวนหกผล หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก เท่ากับทุเรียนต้นนี้ เราสามารถไว้ได้ถึง สามสิบหก ผล ในขณะเดียวกัน ต้นทุเรียนที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากัน มีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากันนะครับ หก เมตร คุณภาพใบสามชั้นคือใบดีมาก เราสามารถไว้ได้ถึงแปดผลหรือเก้าผล ถ้าหากว่าเราจะลองไว้ที่แปดผล เราก็จะรู้ได้ครับว่าเอาแปดไปคูณกับหก ก็ได้สี่สิบแปดผล ถึงห้าสิบผล ต่อต้น นี่คือ จำนวนผลที่เราจะไว้ เพราะฉะนั้นย้ำว่า ความสัมพันธ์ตรงนี้ขึ้นอยู่กับคุณภาพของใบ และก็โรงครัวซึ่งเป็นหลักสำคัญ ดังนั้น ในส่วนของกรณีการที่เราจะมีมุมมองในส่วนหนึ่งว่าเราจะใช้น้ำเป็นตัวทำละลาย เราจะมีการใส่ปุ๋ย ซึ่งเราให้มุมมองไปแล้วในบางคลิปที่ผ่านมาว่า ท่านใส่ปุ๋ยเพิ่มเข้าไป น้ำหนักต่อผลก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อเพิ่มขึ้น เราก็จะมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มีรายได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของสิ่งที่เราปกป้องที่สุดก็คือคุณภาพของใบนี่เอง มีงานศึกษาบางส่วนนะครับว่าทุเรียนในหนึ่งผลเนี่ยมันจะต้องใช้จำนวนใบกี่ใบก็มีอยู่เหมือนกัน แต่ยังไม่เป็นตัวเลขที่ชัดเจนนัก พอพอประมาณ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังอยากจะนำเรียนต่อก็คือว่า ถ้าเรามีคุณภาพใบที่ดี เรามีผลน้อย เราจะพบปัญหาในด้านการตลาดทันทีก็คือผลมีขนาดเกินห้ากิโล ปัญหาตรงนี้จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ถ้าโรงครัวดีมีผลผลิตน้อย เราจะเจอปัญหาครับ เพราะตลาดปีนี้เขากำหนดไว้แล้วว่าในหนึ่งกล่องมีหกผล น้ำหนักสุทธิทุเรียนอยู่ที่สิบแปดกิโล เฉลี่ยคือสามกิโลต่อผล เพราะฉะนั้น ผมเองเลยให้มุมมองไว้ก่อนว่าณเวลานี้เรายังเป็นระยะผลอ่อน ยังไง เราอาจจะต้องใช้จำนวนผลเพิ่มขึ้น เพื่อจะเฉลี่ยน้ำหนัก สมมุติว่าถ้ามีผลเดียวเจ็ดกิโล เราก็แบ่งเป็นสามผล ผลละสองกิโลเศษ สองกิโลเศษ นะครับ เราก็จะได้เจ็ดกิโลเศษ อย่างนี้จะเป็นไปตามความต้องการของตลาด ดังนั้นประการแรก สิ่งที่อยากให้เข้าใจก็คือเราจะต้องไว้ผลในปริมาณที่มากก่อน ทีนี้เราก็มาดูครับว่าในส่วนของการติดผล คำถามว่าแล้วเราจะแต่งอย่างไรในระยะแรก สิ่งที่เราต้องทำก็คงเป็นที่พี่น้องเกษตรกรทราบกันดีอยู่แล้วว่าผลงอ ผลที่อยู่ในช่อเดียวกันและมีลักษณะงอ ผลบิดเบี้ยวรูปทรงไม่สวยเราก็จะทำการปลิดแต่งออกไปนี่คือครั้งที่หนึ่ง คืออย่างในกลุ่มเนี่ยเราจะเห็นผลสวยอยู่นะครับเราก็ยังเก็บผลสวยไว้ในบางกิ่งอาจจะมีถึง สองสาม ผลเราก็จะไว้ผลสวยหนึ่งผล ผลที่งอผลเล็กเราก็จะทำการบิดออกไปนี่คือการแต่งครั้งที่หนึ่งเหลือผลที่ เป็นจำนวน ในระดับเท่าไหร่ก็ช่างก่อน แต่ขอเป็นผลสวยอย่างเช่นตัวอย่างในภาพซึ่งเราก็จะเอาผลนี้ออกไปก็ได้นะครับนี่คือครั้งที่หนึ่ง ที่เราควรจะจัดการ ในส่วนที่สองเนี่ยบางครั้งจะเป็นเรื่องของตำแหน่งครับ อย่างในกรณีหนึ่งกิ่ง เรามีทั้งหมดห้าช่อ และแต่ละช่อนั้นติด เราก็จะเลือกช่อที่มีตำแหน่งอยู่ที่กลางกิ่งมีจำนวนผลที่มากจำนวนผลที่สวยส่วนบางช่อที่อยู่ปลายกิ่งหรือ ส่วนที่อยู่ไม่สามารถจะไว้ผลผลิตได้เราก็จะต้องทำการจัดการออกไปเพราะฉะนั้น นอกจากจำนวนผลแล้วยังต้องดูตำแหน่ง ตำแหน่งที่สามารถไว้ได้เราก็จะเก็บไว้สำหรับรูปทรงสวยแต่ตำแหน่งที่ไว้ผลผลิตไม่ได้เราก็จะทำการตัดแต่งออกไป อย่างกรณีในภาพนี่นะครับท่านจะเห็นเลยว่าการเรียงของผลจะเรียงไปในลักษณะ ตรงนี้เราสามารถไว้ได้ถ้าผลสวยวันนี้เราไว้ได้ผลสวยอันนี้เราก็ไว้ได้ผลสวยส่วนในกิ่งที่เป็นปลายกิ่งตรงนี้เราก็จะทำการตัดแต่งออกไปได้ เพราะเรามีปริมาณผลที่เพียงพอในตำแหน่งกิ่งใหญ่ตรงนี้ หรือแต่ในลักษณะเมื่อเราทำการปลิดผลที่มีลักษณะบิดงอไปแล้วเราก็จะเหลือผลในรุ่นเดียวกัน ผมอยากให้เข้าใจนะครับว่าผลที่บานพร้อมกัน เจริญเติบโตในรุ่นเดียวกัน เขาจะไม่ขัดแย้งซึ่งกันและกันจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งการเจริญเติบโตของเขาจะเป็นไปตามปกติ คือเป็นรุ่นเดียวกันแต่ถ้าในกรณีที่ เรา ไม่มีแรงงานล่ะ ในกรณีที่เราไม่มีแรงงาน ผมอธิบายไว้เลยครับว่า ในลักษณะโดยพฤติกรรมในธรรมชาติ หลังจากที่ทุเรียนติดผลแล้วเราจะเห็นว่ามีทรงลูกทรงโตทรงกลางทรงงอเล็ก เขาจะแข่งขันซึ่งกันและกันเองโดยเราจะพบวันนี้เลยว่าผลที่งอผลที่เล็กผลที่บิดเบี้ยวจะถูกสลัดด้วยตัวของ การจัดการทุเรียนเองตรงนี้จึงเป็นวิถีทางทางธรรมชาติ จึงเป็นคำ ตอบที่บางท่านบอกว่า ยังไม่ต้องไปแต่ง เอาดอกเอาผลอ่อนไว้ให้เยอะ เพราะตอนนี้ฝนตกชุกถ่วงใบไว้ เพราะฉะนั้นเขาจะแข่งขันซึ่งกันและกันนะครับเขาก็จะเหลืออยู่ในอัตรากำลังที่พอดีก็จะอยู่ได้นี่คือแนวทางหนึ่ง แต่ถ้าในกรณีที่เป็นคำถามที่ว่ามันดกมากเราจำเป็นที่จะต้องแต่งสองส่วนคือส่วนที่เป็นผลงอกับส่วนในตำแหน่งที่เราไว้ผลไม่ได้ อย่างกรณีในภาพนะครับ ตำแหน่งขนาดในระดับตรงนี้ ถ้าเป็นกิ่งย่อยติดน้อยเราก็จะต้องคัดสรรออกไป นี่เป็นประเด็นที่นำมาประกอบการพิจารณาในการตัดแต่งครั้งที่หนึ่ง ในส่วนของบางสวนอาจจะมีผลในระยะ รุ่นที่ผ่านการบานมาแล้วตั้งแต่ระยะแรก ผมอยากจะย้ำ และให้ท่านพิจารณาดูจากในภาพ พิศกรครับ ในการแต่งในครั้งนี้ก็คือผลที่อายุประมาณสามสิบห้าวัน คือเกินหนึ่งเดือนไปแล้วผลสวยมากติดดกมาก แต่ มีคำแนะนำของเพื่อนชาวสวนว่า เราจะต้องแต่งเลยแต่งให้ขาด อย่าได้ปฏิบัติเลยนะครับ เพราะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นและก็เป็นอันตรายกับในส่วนของความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ผมนำเรียนอย่างนี้ว่า ในกรณีถ้าท่านเป็นกลุ่มผู้ทำสาร และประการที่สอง ใบทุเรียนของท่าน ไม่ใช่ใบแก่ เป็นการแตกใบอ่อนพร้อมดอก เราสามารถที่จะแต่งขาดได้ คือไว้จำนวนผลใกล้เคียงกับสิ่งที่ท่านต้องการแต่ถ้าเป็นทุเรียนที่เป็นใบแก่ด้านนอกคุณภาพใบ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วขณะนี้กำลังจะมีการถ่ายใบ หรือจะมันจะมีการแตกใบอ่อน แล้วเรา ไป ทำการจัดการโดยการตัดแต่งผล ในลักษณะที่เหลือตามที่ท่านต้องการ จะเกิดความเสียหายอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่า ในผู้มีประสบการณ์ในรุ่นเก่าซึ่งได้สั่งสอนได้อบรมพวกเรามาว่า ลักษณะตรงนี้เราจะต้องเอาไว้ผล ผลเหล่านี้จะเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะดึงพลังงานมาเพื่อเลี้ยงตัวเอง เราจะต้องยังคงเลี้ยงผลไว้เป็นกลุ่ม ไม่ใช่เลี้ยงกระจายถ้าเราเลี้ยงกระจาย จะเกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นผมจึงต้องย้ำเรื่องนี้ก่อนว่าในทุเรียนอายุผล สามสิบถึงสามสิบห้า วัน ถ้าเป็นสภาพใบเพสลาดติดแก่เราแต่งขาดได้ แต่ถ้าเป็นในสภาพของ ทุเรียนที่เป็นใบแก่ และกำลังจะแตกใบอ่อน การแต่งผลในระยะนี้และเป็นการแต่งขาดเป็นเรื่องที่อันตรายมากเราไม่ควรปฏิบัติเพราะมันจะเกิดความเสียหายอย่างรุนแรงกับผลผลิตของเรานั่นก็คือการแตกใบอ่อนออกมาแล้วสลัดผลทิ้งหมดทั้งทรงพุ่ม นี่คือสาระในส่วนของคำตอบที่ได้ถามมาในคลิปนี้นะครับว่าการแต่งผลในระยะแรกเนี่ยเราควรแต่งหรือไม่ และแต่งอย่างไรก็เป็นคำตอบในคลิปนี้สวัสดีครับ